โรงพยาบาลโคกสำโรง
เจ้าถิ่นมาแล้วเด้นี่
เอาผู้ละขวดด้วยหาต่ำเอ้ย
ไม่อยากออกมาคือมาดาเพิ่นโลด
โอ้ย จะได้จะมาอยู่บ่หาขวดพุ่นแหม
นี่เจ้าถิ่นก่อนเด้อ
เอาคนละหนึ่งขวดนะคะ อุ้ย ไม่ใช่ได้ยินเลยจะมาอยู่บอกผู้เดียว แพ็คหนึ่งวันนี้แหม มันจะเอาไปกินหรือเอาไปขายก็ว่าคนหรือจะไหน
หยุมเอาใครตัว ยังได้หยุมอยู่
มาหลายแต่
เว้าบุญบาปไลฟ์สดเนาะ เว้าบุญบาปไลฟ์สด มื้อเล่นอยู่อำเภอบ้านค่าย
จ้า
จังหวัดระยอง
จังหวัดระยอง
วัดหลวงปู่ทองสุขนะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดัง เฮาก็มาว่างจังซี่แหละพี่น้องครับ
ว่างจังซี่ล่ะ
เออ พอว่างปุ๊บทันแล้ว
ว่างปุ๊บ บ่ได้ว่าแจกอยู่
พอมาโม่หันหลังหนี
เออ หันนี่ หันหลังจังซี่แหละ
เออ เอาหันหลังจังซี่ก็สิหัวสิพี่น้อง ฮะ
เดี๋ยว ฮะ มันถ่ายซื่อๆ มึงจะซูมได้บ่
ซูมหยังพี่น้อง หัวหยังก็ได้นี่ โอ้ คือบ่สู้ซื้อสบู่สมุนไพรหญิงอ่อนใส่แน่
เอาเขาไว้ถ้าถูนะ ถ้าโต เขาบอกไว้ถ้าทาดากได้เลยเนี่ย
ผิวเนียนหน้าขาวใส
คือเขาก็มาทาหน้าแล้วเนาะ
ทาดากก็ได้
มันบ่มีสบู่ทาดากจังเตี้ยหรอกครับเอา
มึงใส่หยังทาซะนะ
เออ อะไร
เอาคือเมาคือเซ่เขามาจังซั่นครับ บุญกฐินเพิ่นบ่ให้มีเหล้าได้นั่นน่ะ
โอ้ย แต่บ่มีบุญกฐินก็พากันสะแตกกันว่าหักอยู่
ไปกินมาแต่ไส
โอ้ย ลอยกินอยู่นอกวัดพุ้นละ
ไปเมาเขามาในวัด
บุญกฐินห้ามดื่มเหล้าในบริเวณวัดเขาว่า
เจ้าเทศนา
คอยนั่งสะแตกอยู่หน้าประตูโค้งวัดเลย
เมาแล้วจังเข้ามา
เมาแล้วจังเข้ามาหากเรียบร้อย
โอ้ แสดงว่าทีมงานเจ้าภาพตัวทีมงานพี่ผ่องพี่เอ๋ตัวนี้
เฮ้ย บ่เป็นอันนี้นี่
แล้วเฮ็ดหยัง
อันนั้นนี่ละน้องสาวพี่โตกับซ้อนุชบริหารงานใหม่
แม่น
ให้ลูกน้องขี่รถแอร์
แม่น
เออ นั่นละ
เป็นไง ดี ดีบ่ฮะนี่
โอ้ย เพิ่นว่าอยากให้ลูกน้องกินอิ่มนอนอุ่น
เออ
รถคันก็ที่แอร์ห้างดีดี อุ่นจนว่าฮ้อนแม่
รถมีแต่คันใหม่ๆ ได้ล่ะ
แม่น ไม่อยู่แล้ว ไม่เข้าแม่ ไม่แต่สีข้างในมาสั่น ฝนตกแห้งก็บ่ได้น้ำหัวถืกดังไป
บ่มีติเสียกันฝน
บ่มี บ่มี
เอาบักหลาทางกาฬสินธุ์ออกมา มาลูก มาเร็วๆ เร็วๆ มันดึกแล้วพี่น้องอยากเต้ยอยากเต้นแล้ว หมอลำสาวน้อยแม่เป็นลำเพลินเด้ ถ้าไปใส่อีกสะเวิร์หัวใจอยู่บ่เศร้า
เอ้ย อันว่าโตข้านี่มีน้ำซื้อว่าคุณแผน
โอ้ มีหอกขุนแผน
นักรบจากจังหวัดสุพรรณ
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียน้องมีสู่ วันทองเอ้ย กูสิบูไอ้เพ่มางชีว่ามึงบ่ต้องอยู่เกินอยู่ดนสาบ่ได้สิว่ามังมุนทลาย โอ้ย นอ
เป็นจะได้พระเอกไป
สุดยอดสุดยอด กราบสวัสดีปิดที่แก้มแฟนที่รักษา
อุ้ยบอกมัวในตั้งงาน
ตัวข้าน้อยเองมีนามแล้วว่าขุนแผน
อุ้ย
เดี๋ยวนี้เตะข่าวว่าอีวันทองไปมีสู่ โอ้โอ้ ปัดใจแท้ มึงมาคบสู้สู่สายก็บอกคุณสร้างอยู่นี่นี่เอง อีวันทอง
ถึงบทถึงบัตร
เอานั่งเพชร
เจ้าภาพ
เอานั่งพี่ห้องสิ
เออ
โอ้
เอาเงินก่อน
เอา ไอ้มันคือมาให้ฮักนี่แต่ผม
นี่ว่ามันวันทองอยู่ดิ
เอาเจ้าภาพในงานกฐินนี่นี่แม่
โอ้บอก
เออ
โอ้ยหัวหน้าก็บอกผมเนี่ย
เอาบ่ท่านได้บอกเจ้าออกมาเจ้าหังถีบรถเนาะ เอามานั่ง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 
แม่เชิญนั่งครับผมเจ้าภาพอีหลีดิ
เจ้าภาพ
โอ้ยเนาะ นายเจ้าภาพนี่จะบ่มีราศีแนว
จะได้
หน้าแม่หน้านี่เนี่ยมันคือปีกไก่เก่าแท้ โอ้ยถ้ามันได้เฮียน้ำทางก็ว่าเอาได้หน้าแบบนี้
ลูก
ครับ
ไปเอาเงินนั่นแม่ยกนั่นน่ะ
โอ้
อุ้ยแม่ยกมาเองเลยแต่นี่
แม่ยกมาแต่อ่อนซ่อนอีสาน
อ่อนซ่อนอีสาน
แม่เพิง
ขอบคุณครับแม่เพิงดิ
แม่เพิงตอดปวดพะโล้ ให้ก็ให้เท่าละ20 บาท
เออมันจะบ่เบิด
ให้20 บาทก็ให้เบิดคืนเด้
ไปยังจะบ่ตุ้มกันมาให้เท่าเดียวหล่น
เอาว่าอยู่นี่คือเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
มาหาทวงแต่แม่บ่เบิ่งหน้าเจ้าของโนลูก
หน้าลูกเป็นยังไง
ว่ามันซุ่มลิเกอ้อแตก
บ่ล่ะ
เออ
นาลานี่ละมาล่ำครับ
โอ้ยอย่ามาลาต่อแล้วเบิ่งหน้าเหี่ยวกลัวมันหนีไกล
เอาจะล่ำยังหยังกับ
คุณสั่งคุณแผนครับ
คุณสั่งคุณแผนอู้ล่ำดีล่ำดีว่าหมอนี่ไหมโอ้ใส่แน่นอนอีกแต่ว่าเอาจังซี่
ครับผม
สากต่อไปก็จังมาขา
โอ้จากต่อไปผมจะ
แม่สามีก้าวตัวสักก่อนครับรับในเจ้าภาพเป็นเบิ้งมวลมวล
ผมขอไปก่อน
ฉากต่อไปฉากต่อไป
มานั่งพี่
เอายับลงไปอย่างหนึ่ง
มานั่งพี่มันจะใกล้ชิดคนเบิ่ง
โอ้มันจะใกล้ชิดก็มึงเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคายด้วยบัดที่นี่เดินทางมาแล้วมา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  สุตื่นหยัง
ว้าย บักปอบเอ้ย บักพากยำเอ้ย แม่มึงเอาผัวใหม่เหรอ
มึงหยุดตรงนี้
โอ้ หน้าคือเหี้ยมเลย
มึงสิไปไส
รุ่นนี้ฆ่าคนได้ง่ายๆ ได้อเด้อ เดี๋ยว ไม่ยังมันคือสิมาฆ่าเขาโลดเดี๋ยวนี้
เอา บทข่อยคือบทฆ่า
ฆ่า
แม่น
ขุนแผนไปแล้วเจ้า
ข่อยคือองคุลิมาล ฆ่ามาแล้ว 909
สู้สิมา 909 เนี่ย เดี๋ยวนี้นั่นน่ะ หมอนั่นลำเลียงขุนแผน ผู้โตมาเว้ากันทีล่ะ
หมอนั่นเป็นหมอลำอ้อแตก
เจ้าเทศนา
หมอลำบ่อ้อแตก
หมอลำบ่แอวแตก แม่น เจ้าชื่อว่าจังไดล่ะล่ะ
ชื่อแอดดี้ครับ
แอดดี้
แม่นครับ
อุ้ย หน้าตาคือเป็นจังซี่ล่ะ
เปลี่ยน
ปาด
หน้าคือจังตึกรถไถเหยียบนี่เนาะ
เหลียวเบิ่งจังหนึ่งว่าซั่นกู
รอบ่
เต่ากัดดังด้วยนะ
เออ เต่าเลยจังเลยบาด
ง่ายไปพวกนั่นที่หมาหน่อยไปหยอกว่านี่ แน่นอนแต่ว่าตัวแม่
แน่นอน
ตัวนี่ถือกับสัตว์อีหลีอ่ะ เปลี่ยนชื่อใหม่จังสิดังได้ล่ะ
เปลี่ยนจังไหนครับ
ว่างหนึ่งเต่ากับไปหยอกมันบ่ เต่ากับไปหยอก หมากับไปหยอกมันบ่
หมาไปหยอกข่อย
เต่าอยากดังเลยมันบ่
อยากดัง
เปลี่ยนชื่อใหม่เลยล่ะ
ผมชื่อแอดดี้บ่ดังบ่
บ่ดัง
ผมเปลี่ยนชื่อจังไหน
เออ เดี๋ยวนี้นั่นตั๊กแตน
ชลดา
ดังบ่
ดังครับ
นี่สัตว์บกครับ สัตว์บก เออ ต่าย
อรไทย
ดังบ่
ดังครับ
กุ้ง